แม้พี่ใหญ่อเมริกาจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยยังไม่ลดการอัดฉีดในเร็วๆนี้นะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยนะครับ emerging market หรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยกำลังอ่วมกับเงินเฟ้อเลยครับและอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดด้วยเกิดอะไรขึ้นและจะส่งผลกระทบต่อไปอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับในคลิปนี้จะคุยคุยถึงเรื่องเงินเฟ้ออีกแล้วนะครับคือถ้าใครได้ฟังประธานเฟดนะครับนายโจมพาเวลเนี่ยเขาได้ออกมาบอกให้ความมั่นใจกับประชาชนนะครับบอกว่าเฮ้ยอเมริกาเนี่ยนะเออไม่ได้ลดการอัดฉีดหรอกแต่เศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยเริ่มที่จะดูดีขึ้นนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเถิบถัดไปอีกหน่อยยังไม่รีบขึ้นเร็วๆนี้ครับคือจากคำพูดนี่นะครับในสายตาของคุณโจมพาเวลเนี่ยก็บอกได้ว่าเฮ้ยอเมริกาเอาอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีเงินเฟ้อบ้างแต่ว่าโอเคยังรับไหวนะครับและไม่รีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดโควิดถูกไหมครับคนตกงานอะไรต่างๆนานามากมายนะครับแต่ต้องยอมรับว่าทั้งโลกเนี่ยกำลังเจอสถานการณ์แบบเดียวกันอยู่แต่นะครับแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้ความเข้มแข็งเหมือนประเทศอเมริกาสิครับก็ต้องยอมรับว่าอเมริกาก็แกร่งจริงนะครับเรื่องการเงินนะฮะต่อให้แบบว่ายังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับเสถียรภาพทางการเงินก็ยังดูดีอยู่ยังแข็งแกร่งกว่าหลายประเทศนักกันนะครับซึ่งตามบทวิเคราะห์ของ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเป็นธีมหลักของเศรษฐกิจโลกเลยครับและล่าสุดเลยนะครับทางเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้ทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นประเทศแรกนะครับในแถบเอเชียเลยก็คือเฮ้ยคุณขึ้นดอกเบี้ยตอนช่วงนี้เนี่ยนะต้องเห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับนั่นคือทั้งโลกตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเศรษฐกิจดีหรอกนะครับก็คือโดนโควิดเล่นงานถูกไหมฮะหนี้สินการอัดฉีดต่างๆนาอ่วมอรไทยก็ว่ากันไปครับดังนั้นเนี่ยไม่มีใครนะครับที่อยากจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะครับทางที่อเมริกาเองก็บอกเขาเองก็ไม่ได้รีบขึ้นเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบที่ร้ายต่อเศรษฐกิจนะครับแต่คำถามว่าทำไมเกาหลีใต้เนี่ยถึงต้องรีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยขนาดนั้นนะครับนั่นคือปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะครับคือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับอัตราเงินเฟ้อของเกาหลีใต้เนี่ยไปแตะนะฮะจุดสูงสุดในรอบเก้าปีเลยครับทำให้ต้องแบบเริ่มพิจารณาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและซึ่งหากดูจำนวนผู้ติดเชื้อจากโควิดนะครับตอนนี้เกาหลีใต้เองก็ยังเผชิญกับเวฟรอบใหม่เวฟเดลต้าเนี่ยนะครับซึ่งจุดสูงสุดก็มาเกือบ สองพัน คนนะครับดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นการจำใจขึ้นทั้งที่ไม่ได้อยากขึ้นนะครับแต่ตัวเลขเงินเฟ้อมันค้ำคอถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวอาจจะลามอาจจะบานปลายไปถึงแม้ว่าการขึ้นครั้งนี้อาจจะกระทบต่อหนี้ที่มีสร้างหนี้ขึ้นเยอะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาตลอดยาวนานเนี่ยคือเจ็บแต่ก็ต้องยอมมันนะครับซึ่งการเกิดเงินเฟ้ออย่างนี้เนี่ยไม่ได้เกิดแค่ประเทศเดียวนะครับอย่างเช่นล่าสุดเยอรมันเองก็ตามเนี่ยเยอรมันตอนนี้เนี่ยมีอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะครับจุดสูงสุดเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่เกิดเรื่องของ เอ่อ crisis subprime นะฮะจากรายงานเนี่ยบอกว่า consumer price นะครับราคาผู้บริโภคต่างๆเนี่ยขึ้นไปถึง สา จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับแปลว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับทุกประเทศเนี่ยต่างโดนเหตุการณ์นี้คล้ายๆกันหมดเลยแต่ว่าทางเยอรมันเองอาจจะยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังพอเอาอยู่อยู่นะครับแต่มันไม่เหมือนกับทางประเทศที่เป็น emerging market สิครับตอนนี้เนี่ยนะครับจากรายงานของ Bloomberg เนี่ยฮะ emerging market หลายๆอย่างเนี่ยนะครับเริ่มที่จะสูญเสียนะครับเม็ดเงินไหลออกนะฮะเหมือนมีเม็ดเงินไหลออกจากประเทศเขาเยอะนะทำให้ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเพื่อดึงเม็ดเงินอันนี้เอาไว้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับมีสกุลเงินหลายสกุลมากที่อ่อนค่าลงไปครับหนึ่งในนั้นก็คือเป็นตัวของเงินสกุลบราซิลนะที่ร่วงไปกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่เดือนจูนที่ผ่านมาครับซึ่งการอ่อนค่าครั้งนี้ครับก็กดดันทำให้หลายๆที่เนี่ยครับต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นรัสเซียเองนะครับก็ขึ้นไปประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทางบราซิลเนี่ยขึ้นไปเยอะหน่อยนะครับ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ตอนนี้เนี่ยบราซิลเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆแล้วครับก็คือดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเออแอบเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำไงได้ครับเพราะค่าเงินเขาอ่อนนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับชิลีเองก็เอาด้วยนะครับชิลีเนี่ยก็เลยกำลังเล็งๆนะครับว่าจะอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเร็วกว่าที่คาดนะครับเรื่องของนั่นแหละครับเงินเฟ้อนั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องเดียวๆเรื่องเดิมๆนะที่ประเทศเนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าสกุลเงินของเขาเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งเหมือนอเมริกาถูกไหมฮะถึงแม้ว่าจะค่าเงินอ่อนค่าบ้างไปนะครับหรือว่าแม้กระทั่งอัตราดอกเบี้ยเขาค่อยสูงเนี่ยนะฮะแต่คนคิดว่าถ้าไปอยู่ในอเมริกาที่ดอกเบี้ยที่เท่ากันเนี่ยประเทศแม่ประเทศใหญ่เนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นหลุมหลบภัยในการเก็บรักษาเงินเขาได้มากกว่าเขาจึงเอาเงินไปอยู่ในประเทศอเมริกานั่นเองครับตอนนี้เนี่ยเหมือนโลกทั้งโลกเนี่ยครับหลายประเทศเนี่ยประสบปัญหาเดียวกันนะครับนั่นคือทุกคนเนี่ยต่างใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับเงินอัดฉีดเงินเข้าไปนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานานะครับแต่พอวันนี้เนี่ยมันผ่านมาสองปีเนี่ยเศรษฐกิจมันยังอาจจะกลับมาบ้างไม่กลับมาบ้างพอใจไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันกลับมาแล้วสิครับพอเงินเฟ้อมันสูงขึ้นเกินที่จะควบคุมได้นะครับประกอบกับว่าค่าเงินเนี่ยเริ่มไหลออกเพราะว่าคุณเนี่ยมีความเสี่ยงเองนะเหมือนเงินเฟ้อเยอะๆถ้านักลงทุนต่างชาติมาถือเงินสกุลคุณอ่ะแล้วคุณเงินเฟ้อเยอะมันทำไมครับดอกเบี้ยสูงอย่างเงี้ยแต่เงินเฟ้อห้าอย่างเงี้ยเขาถือปุ๊บเขาก็เสียมูลค่าของเงินถูกไหมฮะนั้นเขาต้องเทขายเงินของคุณนะครับแล้วก็ไปเก็บใน Safe Asset อาจจะเป็นรูปแบบของเงินดอลลาร์ก็เป็นไปได้ครับหลายคนจะงงว่าเอ้าทำไมไม่เก็บในทองคำนะครับก็ต้องยอมรับก่อนว่าทองคำกับดอลลาร์เนี่ยมันแทนกันไม่ได้นะครับคือ มันทำหน้าที่คนละอย่างกันนะทองคำก็คือเอาไว้เก็บรักษาความมั่งคั่งถูกไหมฮะแต่ดอลลาร์เนี่ยเอาไว้จับจ่ายใช้สอยจ่ายหนี้ต่างๆนานาแล้วซึ่งเงินเนี่ยมันต้องหมุนนะครับทองคำมันหมุนไม่ได้เหมือนดอลลาร์ครับดังนั้นการไปเงินดอลลาร์เนี่ยมันสะดวกกว่าด้วยครับพอเป็นมุมนี้ครับทำให้ค่าเงินเนี่ยไหลออกจากประเทศ emerging market กันอย่างแหลกลานเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มพรีเมียมแล้วกันเนาะเหมือนประเทศคุณน่ะค่าเงินเสื่อมแล้วเสถียรภาพไม่เข้มแข็งอ่ะคุณต้องดึงดูดเข้าด้วยกันขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับอย่างเช่นอย่างเช่นที่เราเห็นน่ะบราซิลอย่างเงี้ยดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้ากว่าด้วยนะครับแต่ไม่รู้จะดึงได้ป่ะนะเพราะบางคนคิดว่าถือเงินสกุลบราซิลโอเคดอกเบี้ยเยอะก็จริงแต่แหมเดี๋ยวเสียค่าไวกว่าเงี้ยอาจจะ ลังเลลังเลนะครับซึ่งถามว่าเขาอยากจะขึ้นไหมเขาไม่อยากจะขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้โควิดยังไม่จบเศรษฐกิจเองยังไม่ได้กลับมาซึ่งขึ้นตอนนี้เนี่ยคือขึ้นเร็วกว่าที่คาดแต่ขึ้นเพราะเหตุผลโดนบังคับครับเงินเฟ้อเกินจำเป็นนะครับเกินไปนะฮะหรือแม้กระทั่งเนี่ยเงินไหลออกก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับธนาคารตรงนี้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยก็เสียงแตกนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ขึ้นหรอกนะอย่างอินเดียนะบอกเลยว่าอินเดียจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้เซอร์ไพรส์คนเล่นหรอกนะครับผมจะคงไว้นี่แหละนะครับคำถามคือว่าอินเดียนี่เข้มเข้มแข็งจังเลยนะเงินไม่เฟ้อเหรอคือความจริงเนี่ยไม่ใช่แล้วเงินอินเดียเฟ้อเยอะด้วยนะครับประมาณ หกจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับราคาอาหาร retail ต่างๆที่เติบโตขึ้นเนี่ยแต่ว่าคงเนี่ยเออไม่เอาแหละก็ไม่ไม่เพิ่มอาจจะทำไมนะครับแต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้จะไม่เพิ่มวันนี้แต่วันหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าทุกโลกทั้งโลกเนี่ยอยู่ในสถานการณ์คับขันคล้ายๆกันเรื่องความกดดันเรื่องเงินเฟ้อต่างๆนานานะครับโอเคหากเรามองถึงอเมริกาอย่างนี้ครับเราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอเมริกามีเสถียรภาพด้านการเงินที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับและบริษัทเองเนี่ยที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนนะที่เข้มแข็งจากระบบการเงินของอเมริกาด้วยมันเป็นไปได้ไหมว่าวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะอยากเก็บรักษาความมั่งคั่งหลายคนรู้ว่าความเสี่ยงทั่วโลกมันรุนแรงเนี่ยแต่ขอไปเก็บความมั่งคั่งในอเมริกาสิอาจจะเป็นในหุ้นพวกเทคโนโลยีเช่น Apple ก็ได้ทำให้หุ้นเนี่ยราคายังเติบโตสูงต่อไปเรื่อยๆครับอีกทั้งมีความมั่นใจนะครับว่าเฟดเนี่ยยังไม่ลดการอัดฉีดเร็วๆนี้ดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้หรอกนะแล้วคำพูดเขาเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากพอที่จะเอ้ยดึงดูดนักลงทุนหรือผู้คนเชื่อมั่นให้มาลงทุนนะครับนั้นตลาดหุ้นอาจจะ bullish ต่อไปงี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคกลับมาดูใน emerging market บ้างนะครับแต่หลายที่ที่เนี่ยเห็นภาพว่าเฮ้ยต่อสู้กับเงินเฟ้อหนักหนาหนักหน่วงนะอย่างเช่นผู้ว่าแบงก์ชาติของประเทศไทยเนี่ยครับท่านเศรษฐพุฒิเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไทยเข้มแข็งนะโอโอเคนะเหมือนก็ต้องแบบพยายามขายของให้คนมาลงทุนนะแต่ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เงินทั้งโลกเนี่ยมันกำลังไหลกลับสู่อเมริกาค่อนข้างเยอะเลยทำให้เงิน dollar index เนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับและถ้าเรามองว่าเกิดการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้เพื่อจะดึงเงินกลับของบรรดา emerging market เนี่ยนะครับอาจจะได้เห็นตลาดหุ้น crash ก็เป็นไปได้นะอันนี้หมายถึงในประเทศนะหรือเศรษฐกิจการเงินหรือแม้กระทั่งแบบว่า ecosystem ในประเทศเนี่ยอาจจะกระทบก็ได้ครับเพราะการขึ้นดอกเบี้ยนี่คือต้นทุนของหนี้นะครับใครที่มีหนี้หมดเนี่ยก็จะโดนดอกเบี้ยหมดนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยดอกเบี้ยมันเข้าใกล้ศูนย์มาตลอดไงอาจบางคนอาจจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นการเกิดโควิดด้วยนะครับกระตุ้นให้มันหายด้วยเนี่ยนะครับแต่ว่านะครับพอมันขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยหนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนี้เท่าเดิมไงมันเป็นหนี้ที่เยอะกว่าเดิมหลังจากที่มาช่วยเหลือโควิดอะไรอย่างเงี้ยนั้น ก็ต้องโดนแรงกระทบแหละนะครับก็ต้องมารอดูว่ามันจะกระทบทำให้ตลาดทุนแต่ละประเทศโดนไปอย่างไรบ้างนะครับก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยอเมริกานะฮะทางเฟดเองก็บอกว่าผมไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเราเอาอยู่ทุกอย่างดูโอเคหมดนะครับถ้าทางที่แบบเกิดโควิดถูกไหมฮะก็ยอมรับว่าอเมริกานี่เข้มแข็งจริงๆนะครับแต่กลับดูประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเกาหลีใต้เนี่ยก็เริ่มที่จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเพราะว่าเงินเฟ้อนะครับรัสเซียเองบราซิลเองก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าเงิน fund flow เนี่ยไหลออกนะฮะชิลีอะไรเงี้ยก็เริ่มที่จะมีนโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะว่า เริ่มรับกับอัตราเงินเฟ้อไม่ไหวแล้วนะครับแต่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนอยากจะทำครับมันเจ็บปวดกันทั้งนั้นแต่ว่าเขาจำเป็นต้องทำนะครับและก็มีรายจ่ายด้วยนะนั่นคือทำให้การ slow down เศรษฐกิจหรือ economic ของประเทศนั้นๆหรือแม้รวมถึงตลาดทุนตลาดหุ้นด้วยครับเพราะมันเกิดภาพนี้อาจจะเป็นไปได้ว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยมองนะว่าหลายประเทศก็ดูไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะดูแบบระส่ำระสายอ่ะเอาเงินมาวางในอเมริกาดีกว่าดูประสิทธิภาพที่มากกว่านะครับประกอบกับหุ้นเนี่ยก็ยังดูที่เข้มแข็งนั้นเอางี้ไหมล่ะลงทุนลงทุนหุ้นอเมริกาดีกว่าไหมจะได้แบบว่าเข้มแข็งไปต่อได้มีเงินสนับสนุนมาตลอดเวลาครับพอเป็นแบบนี้ครับทำให้เงินยิ่งไหลออกเข้าอีกเนาะก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าประเทศเล็กๆเนี่ยอย่างแถวบ้านเราต่างๆเนี่ยจะมีนโยบายการตอบโต้ต่อสู้หรือดึงเงินกลับมาอย่างไรไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดวิกฤตก็เป็นไปได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้นึงกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้เชิงลึกห้องเรียนวงในกดสมัคร Membership ข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าผมพูดไม่ชัดขออภัยนะตอนนี้ลิ้นเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ยังเจ็บแผลอยู่นะครับปากเป็นแผลนั่นเองนะพูดไม่ชัดโปรเด็กก็ไม่ชัดอยู่แล้วก็เลยไม่ชัดเข้าไปใหญ่ก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.